นะโอ้ผู้ว่า อัศวินครับ แหมพูดดอกนี้ดอกนี้โดนมากเลย นะเขาก็ขึ้นเวทีปราศัยกันหลายๆคนนั่นนะครับ แต่ดอกนี้โดนมากสำหรับผู้ว่าอัศวิน ชอบมากเขาบอกว่าถ้าเลือกผมก็ไม่ต้องนับหนึ่งใหม่เอออันเนี้ยใช่อันเนี้ย มีเหตุผล ทำไมต้องเลือกอัศวินเพราะว่าไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ เห็นไหม อันนี้มีเหตุผลสุดๆแอดมินเชียร์สุดๆเลย นะครับและแกก็บอกว่า ไอ้วาทกรรมเพ้อฝันไอ้วาทกรรมที่มันทำไม่ได้จริงนั่นนะ นะครับอย่าไปพูด อย่าไปเพ้อฝัน นะ เอออย่าไปอย่าไปหาทำอย่าไปหาพูด นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะ โอ้โหมีแต่วาทกรรมจริงๆครับแอดมินก็ว่าอย่างนั้นแหละนะอย่างทวงคืนสนามหลวงอย่างเงี้ย เออสร้างวาทกรรมไปอย่างนั้นนะ มันทำไม่ได้จริงไง มึงจะทำยังไงมึงจะแก้กฎหมายเหรอมึงจะเปลี่ยนสนามหลวงให้มันเป็นไม่ใช่ที่โบราณสถานเหรอไม่ใช่ไงมันทำไม่ได้ไง เลอะเทอะไง นะ บางคนบอกจะทำให้กรุงเทพเท่าเทียมอย่างเงี้ยให้คนกรุงเทพเท่าเทียมอย่างเงี้ยเนี่ยเพ้อฝันสุดๆเลยเนี่ยเพ้อฝันมาก มึงจะทำยังไงให้คนกรุงเทพเท่าเทียมกันได้ มึงจะทำให้คนกรุงเทพทุกคนนั่งรถ นั่งรถเมล์เหมือนกันหมดอย่างเงี้ยเหรอ คนมันก็ไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้ว ประเทศไหนในโลกมันไม่มีความเท่าเทียมกันอยู่แล้ว คนรวยก็นั่งรถหรูคนจนก็นั่งรถเมล์ นะ ญี่ปุ่นมีทุกคนก็ คนรวยก็ขับรถคนจนก็นั่ง อ่าไม่มีรถขับอย่างเงี้ย เออ ขนาดบ้านยังไม่เท่ากันเลย บางคนบ้านก็ใหญ่โตบางคนบ้านก็เท่ารูหนูอย่างเงี้ย มันจะไปเท่ากันยังไงวะถามหน่อยเถอะไอ้นโยบายให้คนเท่ากันเนี่ย นะ แล้วมันไม่เท่ากันยังไงวะ เออ อยู่ๆคนก็ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเนี่ยนโยบายเพ้อฝันมาก และอีกคนก็ไปนู่นไปอะไรนะจะไปทวงทางที่ทางรถไฟ ที่การรถไฟอ่ะนะ จะให้คนริมทางรถไฟมีโฉนดอย่างเงี้ย อ่ะอย่างเงี้ยจะต้องผลักดันให้คนรถไฟ มีบ้านหรืออะไรเงี้ยจะไปสร้างบ้านจะไปให้เขามีทะเบียนบ้านอะไร โอ้ เพ้อเจ้อนะครับแล้วนโยบายอะไร นะแต่ละอันเนี่ยมันไม่มีความแบบ บอกโอ้จะไม่สานต่อ ไอ้เนี่ยเขาเพ้อเจ้อใหญ่มันก็ต้องสานต่ออยู่แล้ว นะ เอออัศวินเนี่ยนะครับก็ทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องทำต่อเพิ่มอีก นะ แอดมินว่าเอาอัศวินนี่แหละอย่าไปเสียงแตกเลยสลิ่มนะ เออ เดี๋ยวก็ไปโอ้สลิ่มนี่เสียงแตกทั้งสามเบอร์นะสลิ่มมีทั้งสกลทีมีทั้งดรเอ ดรเอเนี่ย นะ โอ้เสียงแตกยับเลยแพ้ชัชชาติแน่แอดมินว่า นะชัชชาติมันมีแค่สองเบอร์อะชัชชาติกับไอ้วิโรจน์อะไอ้วิโรจน์ตอนนี้ก็ ดูทรงแล้วเขาเขาคงไม่เลือกอะ เพราะว่าสื่อต่างๆนี่ดันชัชชาติเต็มที่เลย นะสื่อไอ้พวก ต่างๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นมันว่ามันอวยชัชชาติมากไม่เห็นอวยวิโรจน์เลยตอนนี้ เออฉะนั้นเนี่ยวิโรจน์น่าจะ น่าจะไม่ได้อะนะ ชัชชาตินี้น่าจะได้ ฉะนั้นสลิ่มอย่าเสียงแตก นะฮะ เอานี่แหละอัศวินนี่แหละเอาพร้อมใจกันเทอย่าไปอีโก้มากอย่าไปโอ้ยฉันก็จะเอาดรสกลทีฉันก็จะเอาประชาธิปัตย์ดรเอ อย่างเงี้ยไม่เอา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  เอาอัศวินเอาอัศวินคนเดียวคนเดียวเข้าใจป่ะ นะอย่าไปเสียงแตกเอาเนี่ยเอาสารต่อเดี๋ยวดรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสกลทีเดี๋ยวค่อยไปลงสมัยหน้ายังหนุ่มอยู่ยังแน่นอยู่ นะ เออเอาเอาอัศวินไปก่อนตอนนี้เอาอัศวินไปก่อน นะ ให้เขาสานต่อให้เสร็จก่อนเนี่ยคลองโอ่งอ่างเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำต่อขยายเพิ่มเนี่ยเอาตรงนี้ก่อน เข้าใจไหมอย่าไปแย่งคะแนนกันเองเดี๋ยวสมัยหน้าค่อยเอาสกลทีกับดรเอเนี่ย นะเดี๋ยวไอ้ชัชชาติมันก็แก่สมัยหน้ามันก็คงไม่ได้ลงแล้วมั้ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวก็ไม่ได้หรอกเออ เดี๋ยวจะหาว่าแอดมินไม่เตือนเข้าใจไหมเออ